ส่วนพ่อบ้านไปหาก่นปูมื้อนี้ เพราะว่าคิดอยากกินเอาะอีกะปูใส่ผักชีลาวคือสิแซ่บ เพราะว่ายายป๊อนี่บ่ได้กินโดนแล้วนะ ก็เลยคิดอยากหาก่นเอาแบบนี้ปูมันค่อยแซ่บ แล้วก็เป็นช่วงที่ปูนี่มันๆ แล้วก็แซ่บแฮงพร้อม บ่ได้พากันมาหาก่นเอาแบบนี้โดนแล้วเด้ อีกะปู ส่วนมากนี่ก็สิพากันไปหาไต่เอาตอนกลางคืนนะ มันค่อยบ่เมื่อย แต่ว่ามื้อนี้คิดอยากกินปูก่นแบบนี้คือสิแซ่บ บางฮูนี่ก่นลงไปก็เลิกเลิกเด้ สั่วสิได้อีกะปู แต่ว่าบางฮูนี่ก็บ่เลิกปานใดดอก จ่มแล้วจ่มอีก พ่อบ้านข้อยลาวเมื่อย ลาวว่าอยากกินหยังก็บ่อยากเนาะค่ะ เฮียนเจ้าอยากกินอีกะปู ข้อยว่าสิไปไต่มาให้ตอนกลางคืน เจ้าก็บ่อยากได้ อยากได้แต่ปูก่นว่าซั่น ลาวว่าให้ยายนะ ก็ข้อยคิดอยากกินปูก่นแบบนี้เนาะ พ่อวี มันค่อยแซ่บ เพราะว่ายายป๊อนี่บ่ได้กินโดนแล้ว แล้วก็คิดพ้อแต่ตอนสมัยเป็นเด็กน้อยพากันมาหาก่นนี่ อุ้ย ม่วนแฮงคักหลาย เลิกโรงเรียนมาใหม่ๆ จังซี่ก็พากันฟ้าวออกมาหาก่นอีกะปู แล้วก็พากันออกมาก่นหลายแฮงพร้อมเด้ แต่ว่าทุกมื้อก็บ่ค่อยเห็นคนมาก่นแล้ว แต่ก็มีคนก่นอยู่ดอก แต่ก็บ่หลายคือเก่าแล้วนะ บ่ได้แต่ปูเด้ กบกับเขียดนี่ก็พากันได้คือกัน แต่ว่าทุกมื้อนี่ก็บ่รู้ว่ามันยังมีคือเก่าบ่ เพราะว่าก็บ่ได้มาก่นแบบนี้โดนแล้วนะ ยายป๊อก็เลยบ่ค่อยรู้ปานใด หากบไงคือกันเด้ แต่ก่อนนี่ อุ้ย คนพากันมาหาดีดี แต่ว่าทุกมื้อก็บ่ค่อยเห็นเขาเจ้าพากันมาหาแล้ว หรือว่าเขาเจ้ามาอยู่ก็ได้บุ แต่ว่ายายป๊อนี่บ่รู้ ตั้งใจมาหาคักๆ ก็คิดว่าสิได้อยู่ดอกว่ากบไง แต่พ่อบ้านข้อยลาวบ่มัน ลาวว่าเป็นตาหายากแฮงโพด ลาวก็เลยบ่พายายป๊อมาจักเทื่อ ได้ปูพอเอาะเลยแล้วก็สิพากันกลับบ้าน พ่อบ้านข้อยนี่ โอ้ย จ่มแล้วจ่มอีก พอไปขาเฮียน พอไป เพราะว่าลาวปวดแขนลาวว่า ย่างมาพ้อบักกอกโลนเต็มพื้นอยู่ พ่อบ้านข้อยก็ยังเก็บเอาอีก ขนาดหว่างสองสามมื้อก็พากันมาเก็บแล้ว มื้อนี้ก็ยังเก็บอีกอยู่ เพราะว่าลาวเป็นคนมักกินบักกอก ก็บ่ได้เก็บเอาหลายดอกว่า เก็บเอาประมาณ 10 กว่าหน่วยนี่ล่ะ เพราะว่าบักกอกที่พากันเก็บไปมื้อนั้นก็พากันเอาใส่ช่องฟรีซหมดแล้วนะ ก็เลยบ่มีบักกอกกินนะ กลับมาฮอดบ้านแล้ว บัดนี้ก็สิเอาปูนี่ไปล้างทำความสะอาด แล้วก็ไปน็อกน้ำแข็ง แล้วยายป๊อนี่ก็สิมาแกะ แกะออกตัวใดจังซี่ก็มีแต่โตมัน แล้วก็เป็นตากินแซ่บแซ่บ เสียอยู่อย่างเดียวก็คือว่ามันได้น้อยแฮงคักโพด ถ้าได้มาหลายกว่านี้ยายป๊อก็สิแบ่งเอาไปดองอยู่ดอก เพราะว่าก็คิดอยากกินดองอีกะปูอยู่นะ เพราะว่าดองอีกะปูยามนี้มันแซ่บคักนะ บัดนี้ก็สิเอาปูที่แกะแล้วนี่ไปตำใส่ครก แล้วก็ตำให้มันแหลกๆ ซะก่อน เฮาค่อยเทน้ำลงไปใส่ ก็อย่าเอาลงไปใส่หลายปานใดเด้อน้ำ เพราะว่าถ้าใส่หลายๆ แล้วจังซี่มันสิบ่ข้น หาแนวมากรอง บัดนี้กรองแล้วเฮาเอามาตำอีกรอบสองก็ได้คือกันเด้ แต่ว่ายายป๊อสิบ่เฮ็ดอีกดอก เพราะว่ารอบเดียวก็พอแล้ว ผักชีลาวก็ได้มาบ่หลาย ถ้าได้มาหลายๆ จังซี่ยายป๊อก็สิตำกรองอีกรอบอยู่ดอก แต่ว่านี่ได้มาน้อยๆ หนึ่ง ยายป๊อก็เลยสิเฮ็ดส่ำนี้ก่อน ตั้งหม้อแล้ว บัดนี้ก็สิเอาพริกแกงที่ตำไว้ลงไปใส่ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ ผงหลอกผงนัว น้ำปูน้ำปลา ขาดบ่ได้นี่ก็แม่นน้ำปลาร้า เปิดไฟอ่อนๆ แล้วก็บ่ต้องคน แล้วก็รอให้หม้อเดือด พอหม้อเดือดได้แล้ว บัดเฮาก็เอาผักที่เฮาเตรียมไว้ลงไปใส่ พอเอาผักลงไปใส่แค่นั้นแล้ว อุ้ย ถืกกลิ่นหอมๆ ข้อยก็บอกเจ้าโลดตั๊ว พ่อวี ปูก่นเอามาเฮ็ดกินแบบนี้มันค่อยแซ่บ แล้วก็หอมแฮงพร้อม พ่อบ้านข้อยว่า โอ้ย แม่นแซ่บปานใดข้อยก็บ่ทันกินดอก เพราะว่าตอนนี้ข้อยกินข้าวแล้ว กลับมาจากก่นปูแล้วก็ฟ้าวหากินข้าวก่อนเลยเด้พ่อบ้านข้อย เพราะว่าลาวหิวข้าว เทิงยายป๊อนี่ก็บ่อยากให้ลาวถ่านำแล้วว่า เพราะว่าสั่วสิเฮ็ดแล้วมันก็ใช้เวลาโดนเติบคักอยู่นะ ตักใส่ถ้วยแล้วก็สิแบ่งไปแม่อยู่ในบ้านนำ คิดว่าลาวสิมักอยู่เด้ เพราะว่าอาหารแบบนี้ผู้เฒ่าเขาเจ้าพากันมักอยู่แล้วนะ ยายคิดว่า